คืนนี้เรามาพักกันที่ดอนเมืองโฮเทลนะคะ
โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เพราะว่า
ใช่ เรามาพักคืนนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกัน
ใช่ที่ดีของที่ดีของที่นี่ก็คือ
เราเลยมาพักที่
สามารถจอดรถทิ้งไว้ได้สามวัน อ่า แล้วก็มีรถรับส่งสนามบินด้วย แต่ช่วงเช้า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เตียงเป็นแบบสามเตียง ก็คือจะมีเตียงคู่นะครับ แล้วก็มีเตียงเดี่ยว
โรงแรมดอนเมืองโฮเทลนะ มีกระเป๋าไว้ชั่งน้ำหนักด้วย
ใช่
นี่ก่อนเข้าเราขึ้นไป
ต้องมาตรการโควิดนะครับ
นี่ค่ะ
โอเค
ค่ะ จะมีเอ่อรถตู้รอบเช้า
ครับผม
ก็จะตีสี่ถึงเก้าโมงเช้าออกทุกชั่วโมงนะคะท่านละสามสิบห้าบาท
โอเค โอเค
จะมีสี่ตึกนะคะ อันนี้จะเป็นตึกเช็คอิน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตึกฝั่งตรงข้ามนะคะ ตึกหนึ่งตึกสองตึกสามและตึกสี่
โอเค โอเค
แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ด้านในนะ
อืม
โอเค
คะ
ครับ นี่กรุณาสวมแมสนะครับ ปลอดภัยหายห่วง นี่มีแมสด้วยไปเดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เย้เดี๋ยวเรากำลังไปที่ตึกสี่นะครับ
ถึงห้องพักของเราแล้วนะคะที่โรงแรมดอนเมืองโฮเทลนะ นี่ห้องเรามีเตียงเตียงใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ชอบอะไรตรงเตียงนี้คือจะมีปลั๊กไฟให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เวลาเราจะชาร์จฟงชาร์จแบตอะไรเงี้ยก็สะดวกสบายแล้วก็ได้ทีวีจอใหญ่ด้วยนะ นี่ชอบตรงโรงแรมมีไดร์เป่าผมให้ คือราคาโรงแรมคืนละไม่กี่ร้อยเองนะ แต่มีไดร์เป่าผมให้คือดีมาก บางโรงแรมราคาแพงแต่ไม่มีไดร์เป่าผมนะ
ตู้เย็นมีน้ำ
ตู้เย็นตู้เย็นก็ตู้ใหญ่ด้วยนะให้น้ำสองขวด
นี่นะ
มีไม้แขวนเสื้อให้ด้วยให้เยอะเลย นี่มีโซนตรงนี้อ่างล้างมือนะคะ
อืม
อยู่นอกนอกห้องอาบน้ำเลย ห้องอาบน้ำนี่มีกระจกบานใหญ่ให้ด้วย มันเป็นประตูนะ แล้วก็มีกระจกมาแล้วก็มาห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะ มีสบู่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี
เครื่องอาบน้ำให้
อ่าแล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นฝักบัว
เครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ โอเค
ก็
ก็ประมาณนี้หนูว่าโอเคเลยนะ โรงแรมก็มีไปรับไปส่งที่สนามบินให้นะคะคืนละสามสิบห้าบาทใช่ปะราคาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่จะมาไปเที่ยวที่อื่น แล้วก็มาพักโรงแรมก่อนที่จะไปเที่ยวแล้วขึ้นสนามบินไปเนาะก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศห้องช่วงเช้าต่อพรุ่งนี้เนาะ
โอเคได้ บ๊ายบาย อาหารเช้าจ้า มี
มีหมูปิ้งด้วย
มีหมูปิ้งนะ มีพวกขนมปังปิ้งไข่ลวก อันนี้อะไรอ่ะ แซนด์วิชปะ อ่า เป็นขนมปังนะครับ อ่า เครื่องดื่ม แล้วก็เป็นพวกผลไม้นะ อันนี้เขาอยากกินมากเลย ไม่ได้เคยกินนานแล้ว
คืออะไร
ถั่ว ถั่วทอด
อ๋อ
แล้วก็ขนมขาไก่ กินข้าวกัน นี่มาแล้วอาหารเช้า อาจจะดูง่ายๆนะครับ แต่น่ารับประทานทุกอย่างเลย อันนี้ซีเรียลตัวแย่งของเขากินเหรอเนี่ย
เอากินแล้ว
อืม อันนี้หมูปิ้งนะครับ หยิบมาสาม สามชุด นี่เทใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย นี่มีขนมปังปิ้งด้วยดูกินหมดไหมเนี่ย
หมด
โอเค กินกันดีกว่า ไปแล้ว บ๊ายบาย
ห้องแบบมีเป็นสองเตียงเลยสองเตียงใหญ่แล้วก็หนึ่งเตียงเล็ก
ใช่ ห้องนี้เหมาะสำหรับครอบครัวมากเลยนะ เป็นห้องแบบ Family เตียงเป็นแบบสามเตียง
ใช่
ไหนลองเทสเตียงดินุ่มไหม โอ้ สบายเลย นอนอืดเลยจ้า วันนี้จะพามาแนะนำห้องพักแบบ โอ้ เตียงสามเตียงก็เหมาะสำหรับ
เตียงเตียง ครอบครัว
นี่มันห้องนี้มันจะพิเศษตรงที่ นี่มีห้องน้ำแยกด้วยนะ ก็คือมีห้องชักโครก
อาบน้ำ
กับห้องอาบน้ำแบ่งกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลามาสามคนอย่างเงี้ยเนาะ รีบๆมันก็จะสะดวก
ใช่เผื่อคนอาบน้ำเผื่อคนเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
อืม โอเค พามาดูห้องนะครับ อีกห้องไทป์หนึ่ง เป็นห้อง Family สี่คนนะครับ ก็คือจะมีเตียงคู่นะครับ แล้วก็มีเตียงเดี่ยวเนาะ พาไปเดินดูห้องน้ำกัน นี่มีที่ทำน้ำอุ่น มีตู้เย็น แล้วก็มีทีวีเนาะ เอ๊ะ มีไอคนถ่ายรูปอยู่ บ๊ายบาย ครับ
โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้หนูหน่อยนะ
กดแชร์เยอะๆเลย แชร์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 
<laughs> แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ teawmun แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิป
โอเค
ลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนให้ตลอดนะ
จะได้เจอสาวสวยคนนี้ตลอดนะจ๊ะ
หรอ
<laughs>
<laughs> โอเค บายค่ะ
บ๊ายบาย